เว้าเรื่องหน่ายมันก็มีหลายอย่าง หน่ายสาดหน่ายสะอาง หน่ายแต่ขุมขี้ยางไปอยู่ต้นสะแบง หน่ายแมงแคงมาคือเงี่ยวขิว หน่ายตะหลิวมันคือแบนแบน หน่ายคนเป่าแคนเป็นหยังแอวคือเด้า ปากคาบเต้ามือเจ้านับไป หน่ายแต่ไซเป็นหยังคือมีงา หน่ายแต่หมาเป็นหยังคือเห่า หน่ายแต่เต่าคือมีสี่ขา ยามไปมาภาษาต้วมเตี้ยม หน่ายขี้เกียมมักแต่อยู่ข้างฝา หน่ายแต่พวกนาหลายมักเว้าใหญ่ หน่ายแต่ไก่มักตบปีกแล้วก็ขัน หน่ายเล่นการพนันมีแต่เสียตลอด หน่ายแต่มอดจ๋อไม้แข็งแข็ง หน่ายแต่ชายแข็งแรงทับยิงตัวน้อย หน่ายตั้งแต่นิ้วก้อยบ่ใหญ่เท่าโป้มือ ข้อยโลดหน่ายสะดือมาคือโกนจอกหลอก หน่ายอีกละ หน่ายผีหลอกมาคือตาโบโบ หน่ายอีก หน่ายแตงโมสุกแล้วแดงจ้ายวาย หน่ายไม้ไผ่ข้างในเป็นโกน หน่ายแต่โพนมันสูงโจโก้ หน่ายขาโป้เป็นขี้มะเร็ง หน่ายปลาเข็งสังมากินปลาข่อ โอ๊ย จบซะน้อ ข้อยขี้คร้านหน่าย